เอาไว้
ดึงมาติงเจ้าของ
ติดว่า
ดึงมาติงเจ้าของกับเป็น
ก้นมาบอกว่ามันสิโดนนะ
อืม เอาเอา
กระจอก มันขวด ออก
ยังบ่โดดเลย
ให้โดนให้ให้ให้โดนใจกับโมว่ะ เป็นเชือกโอ้เมย์มันอยู่กันใจร้านอยู่นี่ไงโดนใจกับโมเป็นเชือก ให้โดนใจสุด เอาไปให้โดนใจ
มันเอามันโดนไกลมันอยากถือหินมันโดนไกลมันอยากถือหินเลยคุณ
โดนใจเขาก็ระยะเป็นมัน
เบย
เอาข้างนอกมัน เอาข้างนอกเมื่อแต่ผมเองว่าที่ลงใจมันโดนใจข้างนอกถือกันเดี๋ยวมาถือที่นี่ลองเราเลือกแรงเลย
เอาถอไปสิเอาถอ เอาโดดโดดโดด
คือโดนไก่แทนได้ทั้งสอง
อันเทิงเทิงเทิงน้ำกอบหัน น้อยนึงหันใกล้ๆหัน เออ อุ้ยเขาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละมองน้ำไหลลงอู้
อยากลงไปเล่นเถอะเด้มองมา
ก็ไปเนี่ย
เลือกที่หัวหันมองไอ้ก้อนหันไอ้ก้อน
เราสูง
ไม่ได้ก็คือทำ
น้ำก็คือลงเลย
เอาไว้ เอาไว้สิน่าจะบ้าสิ
บ่เลยเอ้ยจะเขาลงไปชุดตัวมันชุดอยู่
ยังไงเนี่ยนะบอลยัง
เอาไม่ไอ้กอบเอาไปจะคือบ้านน้ำทางกอบ อ่ะน่ะ
ถึงมันขาด
อ่ะ น้ำทั้งสองอยู่ในเนี่ย
มึงรู้มาพูดเลยนะ
เฮ้ย
ใช้ว่าหนาคือไม่เห็นหนาจ้าคือว่าหัน
ผมตีกำลังเลยนะ เออก็ลองนะ เอาคิวไปในกำลัง
นี่นะครับ แมงกะพรุนน้ำจืดนะครับ เชิญแขกทุกท่านนะครับ ชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ แมงกะพรุนน้ำจืดขึ้นหน้าน้ำนะครับ ช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้านะครับ สามประมาณสองสามเดือนเนี่ยครับ กุมภา มีนาเมษาประมาณนี้แหละครับ ท่านใดสนใจชมแมงกะพรุนนะครับ ท่านใดที่ได้ผ่านมาทางนี้นะครับ มาแวะพักที่เฮือนตามุยสักคืนหนึ่ง แล้วก็ตอนเช้าๆหรือไม่งั้นก็มาถึงตอนค่ำๆก็ลงไปดูได้นะครับ เดี๋ยวทางบ้านพักของเราจะพาลงไปดูนะครับ